คนเรามันต้องมีความฝันนะครับ
Got him.
แหม
Satchel out.
เหี้ยอะไรกูน่ะ
One enemy remaining.
โอ้ยไม่โต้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 โอ้ยโอ้โหเมาควันไวเปอร์เฮ้ยลัมเตอร์ลัมเตอร์เฮ้ยไปสองตัวสามตัวสามตัวไม่ใช่
What up?
โอ้ย พี่เห็นผมมันโผล่เมื่อกี้
Last player standing. One enemy remaining. Spike down.
โอ้
ทำเหี้ยกูน่ะ
One enemy remaining.
ตายพี่ตาย
Satchel out. Here comes the party!
โต้โต้
โอ้ยไม่แทบ
โต้
Get out of my way!
ครับผม
โต
ผมโลคิวผมที่
้ ตรงนี้มี
Time to hunt.
ดัน
ไหนแล้ววะ โอ้ยเยอะ
ตายห่า
มีขา
โอเค
Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ตาย
Grenade! Reload. Enemy spotted.
โอ้ยิงไม่โดน
Reloading.
Squad.
ช่วยจอย
One backside.
One enemy remaining.
วันนี้น่าจะอยู่ในบีพี่แบ็คไซด์
จอยแล้วคุณจอยไม่โดนไม่ได้
อะไรวะนะพี่ธรรมดาเอ้ยมันลอยมาพี่
That push.
เฮ้ยไม่ตายอะไรวะนะ
มันกลับไปมันกลับไป เดี๋ยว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  เอ๊ะอุ้ยหมากูอย่านะ โอ้นั่นไง ไอ้โซว่าอยู่ลับเตอร์อะ
อ้าว
เข้าไปไม่ได้
ผมลอยไปยิงไอ้ตัวว่ามันไม่ตายอีกละ วาดาเพื่อน โอ้ยตัวเพื่อนตายมือตายมืออ้าวไม่ใช่เหรอ
อู้
อ้าวไม่ใช่ตายมือเหรอ
เวกเตอร์เหมือนปรับลงอ่ะ ยิงไม่ตาย
So what?
เอ้ามีคนตรงไหนโอ้
โนเวบูรัส
ยิบอาย
อิบอายแล้ว
กลางมานะกลางมานะ
โอเคครับ
Here.
แอบเลยพี่
Hawk out.
ไม่ต้องวัดหรอกปืนเรา
Blinded.
เออมีคน
มัน
กลางมีคนมา เดี๋ยวพี่รอบหมา
พี่ระเบิด
Time to hunt. Scout destroyed. Grenade! Reload.
วุ้นมันโดดไปยิงเลยอ่ะ
My
Spike down B.
ready.
บ้านเราอีกตัว
Get out of my way.
ตายแล้ว
มันแฟงโบ พี่เดีย
Last player standing.
You will not kill my
Donate อะไรเมื่อกี้
อะไรอ่ะ มันยิงไม่โดนโอ้โห แบบเดียวกันเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับเอฟชั่น
ไอเล็กฝั่งหนูอะเหมือนมันมาหลังมา
บ้านมาพี่
ดีเมน
Grenade! Satchel out. Here comes the party!
รับตัวเอง
โอ้ยเชี่ยน่าจะ
One enemy remaining.
เอาตัวนั้นก่อนว่ะ
My ult's ready.
แล้วกลางพี่ตัวท้าย ตรงเอสกรีนอะ
โอเค
ลองรับเตอร์นะเราไม่น่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
กลางอุ้ยใครยิงว่าโหดจัด
Reloading.
คนเรามันต้องมีความฝันนะครับ
Got him.
เอ
ตายพี่
ออฟออฟออฟช่วยด้วย โอบีโอบี
Satchel out. Satchel out.
เหี้ยอะไรกูน่ะ
One enemy remaining.
ไว้
30 seconds left.
เอตัว ท้ายพี่
โตนี่โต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 
ครับ
Ready.
สวย
Grenade!
ไม่แปลงเหมือน มันโดนฆ่าเลยตัว
เดี๋ยวพี่ให้ โอ้เมาควันไวเปอร์เฮ้ยลัมเตอร์ลัมเตอร์เฮ้ยไปสองตัวสามตัวสามตัวในไพ่
I blow you up! Here with my car.
แตก ในซ้ายอีกตัวอ๋อหายไปไหนวะ
One enemy remaining.
แบงค์
เจ็ดมิดเจ็ดมิด
ดีนะ
มิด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 
พี่เห็นอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้พี่เห็นผมมันโผล่เว้ย พี่เห็นผมมันโผล่เมื่อกี้โคตรเหี้ยเลย
Flawless.
แบบยาวๆอยู่อะเป็นดำๆพี่ก็ว่าอะไรวะ เออ
เอฟพี่
กลาง
มิดมิด
มันเอฟเลย โอ้ย พี่ได้พีคิวไหม
มี
Heal up, squad.
มันปืนพกหมดเลยนะ ตายสอง
Precision kill.
มีอีกนะ
เอกตัว โอ้110 one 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 hundred one hundred one
อ้าว
Here.
ten one ten one ten Viper one ten one one มา Viper one มา
อ้าว
ไอ้เหี้ยเช่นพี่ โผล่มาดิ
ตอวออันนี้ไม่เลย หลังกล่องขาวตัวหนึ่งเมื่อกี้พี่เห็นมันโดนนี่มา
Last player standing. One enemy remaining.
เนี่ยไอ้ตัวดีไอ้มันมาจนตั้งแต่แรก เนี่ยดูมันดี
Satchel out. Here comes the party!
โอ้ โต
มันไม่ทับ
Boom.
โต
Get out of my way.
ครับผม
โต
ผมลงคิวผมที่
เอาอีกโตมาดิโต
ครับผมมาแล้ว
Healing over here.
Go B go B go B.
Out of charges.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย kitchen bro kitchen แล้วก็ขวา แล้วก็ B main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  โอ้
One enemy remaining.
Defuse the spike.
เอาว่ะ
เปลี่ยนตัวโอ้ยโอ้
Spike down A.
มันเข้าไปแล้ว
One more, one more.
Will not kill my
โอ้เตะชุบพี่เรียกภาพเลยข้างล่างข้างล่าง
Here.
Last player standing.
อีกตัวพี่อีกตัว
Spike down A.
โอ้
Spike planted.
มันวอลพี่
ระวังโต๊ะ
โอ้โคตรแม่นเลย
โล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 ไอ้เสกมันอยู่ไม่นานมีออฟที่ยิงเยอะแล้วเสกโลนะ
Planted.
โอ้โดน ulti เขา110
โอเคมันต้อง
Player standing.
เฮ้ย
โตเห็นไหมมันวิ่งยิงอ่ะไอ้เหี้ยมันจะมาวิ่งอะไรอ่ะ
ผมได้ TikTok แล้ว
ไอ้เมื่อกี้
Viper fucking low. I think Viper Viper.
โอ้ยิง Guardian แล้วมาเล่นแต่ Guardian ซะว่า
Spike down B.
ตายสองแล้วพี่
โอ้ช่วยด้วยเยอะมาก
ไปดับพี่ไปดับ
โอ้
เหี้ยกูเนี่ย
Grenade!
One enemy remaining.
ตายพี่ตายตาย
แต่ว่าเป็น Guardian
อยู่ไหนพี่
Alarm bot out.
ถ้าสุด A มันอาจจะอ้อมหลังก็ได้นะ
โอเคพี่
แบบอ้อมยาวอ่ะ
I think mid. I think mid.
Out of charges.
ระวังหลังก็ดีโต
มีวอยพี่
Found them. Bomb buddy out.
30 seconds left.
เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ
I have more
เกือบไปแล้ว
to run.
โอ้ยอยากได้ skin
เกือบไปแล้ว
เอออยากได้ skin นะแต่ว่าเอาเถอะ
Don't sit down. We're not done yet. Need a drop.
พี่เราต้องชนะสองตาติด
มือสั่นเมื่อกี้
อะไร ผมออฟบุกแม่งเลยดีป่ะเนี่ยไม่ไหวหรอวะ
พี่ว่ามันมากลางรอบนี้ ความรู้สึกอแลงก้า
แรงก้า แต่ผมเล่นเอดีกว่า ผมเสี่ยวเข้าบีกันเลย
ตอบเลยนะ
คันดับ
Reloading.
บีพี่
กลัวมันย้าย
ผมดูอยู่เอตัวหนึ่ง
เอ๊ะตัวนี้ ขึ้นท่อไปโต้ท่อตรงกลาง
บอกเพื่อนพี่
มันเป็น ชื่อเม็ด พี่สอง
kitchen เข้าไปแล้วนะ บีผมว่าบีละ
ไอเสกแม่ง
You will not kill my ally.
เฮ้ย
บี100เปอร์
Get out of my way.
โอ้ชิต
เปอร์หา
อู้ไม่ตาย
Spike planted.
ไม่ยิงอ่ะ ไอเสกโลไอเสกโล
Grenade.
Last player standing.
อ้า
ตาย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 
มันชื่อข้างใต้เหรอ
Attackers win.
มันไม่ยิงอ่ะโอ้ดูมัน easy ดูมัน easy
โอ้ โห ปากมันสับปักปัก
ปากแบบน่าจะมีเหรียญอยู่ในปากอุ้ยโทษค่ะ แรงไป
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way.